เป็นยังไงบ้างครับช่วง Training Fly by YN ครับอาจารย์ยันฉายพี่ชายเล็กเอาทิปนี้มาฝากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าการเรียนร่มนะครับการบินเนี่ยมันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับและเสื้อสวยๆอย่างนี้นะครับร่วมสนุกกับทางรายการครับคุณผู้ชมครับเพียงโทรเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับถามตอบคำถามนี้นะครับว่าอู่หลงรีสอร์ทนะครับอยู่ที่อำเภออะไรนะครับและก็อยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ3สายแรกเท่านั้นนะครับจะได้รับเสื้อเท่ๆแบบนี้ครับแบบที่ผมใส่เนี่ย1ตัวนะครับต่อ1สายโทรเข้ามาด่วนเลยและย้อนกลับเข้ามาถึงช่วง Air Sport Tour ครับเที่ยวทั่วไทยสไตล์คนบินนะวันนี้ครับผมอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับเขาบอกว่าป่าสักฮิลไซด์รีสอร์ทสวยสดงดงามเขียวขจีสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้ที่ดูแลที่นี่นะครับ พี่พิเชษฐ์สุวรรณแสวงนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยครับป่าสักฮิลไซด์รีสอร์ทที่อยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับพี่พิเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหอยู่นี่สดชื่นมากเลยนะครับพี่
อากาศเย็นสบาย
อย่างนี้นอนแบบไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้
ได้ครับช่วงหน้าหนาวปลายปีอย่างเงี้ย
ปลายปีนะครับ
ปลายปีปลายฝนต้นหนาวครับ
ปลายฝนต้นหนาวอากาศจะดีมาก
ครับ
เช้ามาเห็นมีหมอกด้วยนะครับพี่
มีฮะจะมีฮะอย่างเขาที่เห็นเขาเรียกเขาล้อมกวางอย่างนี้นะครับ
เขาล้อมกวาง
ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่จะมองไม่เห็นภูเขา มีหมอกเต็มไปหมดเลยฮะ
ครับผม ครับป่าสักฮิลไซด์รีสอร์ทที่นี่ครับมีเนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับพี่ที่นี่
2,300 กว่าไร่ครับ บริเวณที่เป็นรีสอร์ทนี่ประมาณ 80 ไร่ครับ
นะครับและภายในบริเวณนี้มีอะไรบ้างครับพี่
ภายในบริเวณนี้เราจะมี ที่พักนะครับ ร้านอาหารแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะฮะไว้บริการลูกค้านะครับ
โอ้โหจะมีทั้งแบบรีสอร์ททั้งรูปร่างแบบโรงแรม
ครับผมโรงแรมนี่เรามี 20 ห้องครับ
20 ห้องแล้วรีสอร์ทนี่บ้านประมาณกี่หลังครับ
ครับ 16 หลังครับ
16 หลังก็ให้แบบดูแลได้ทั่วถึงเลยนะครับ
ครับ
ถ้ามาที่ป่าสักฮิลไซด์รีสอร์ทที่นี่แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างครับพี่
กิจกรรมของรีสอร์ทตอนนี้นะครับ เราก็จะมี Flying Fox นะครับ โดดสลิงข้ามทะเลสาบมี Climbing Bear นะครับ
ครับผม
ก็คือเดินสะพานสลิงข้ามทะเลสาบระยะ 60 เมตร
โอ้โห ตื่นเต้นหวาดเสียวด้วย
อีกอย่างหนึ่งที่มันมากก็คือเซียนเหยียบเมฆนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนฟองน้ำอยู่ในน้ำอย่างนี้
โอ้ย ผมเคยเห็นแบบมาแบบเหนือเมฆแต่วันนี้มีเซียนเหยียบเมฆ
เซียนเหยียบเมฆครับ
มันไหมพี่ตรงนี้เซียนเหยียบเมฆ
ก็หลายๆลูกค้าหลายๆรายที่เข้ามาเล่นนะครับค่อนข้างมันนะ เพราะว่าเขาจะเปียกด้วย
อ๋อ
คือจะเป็นที่น้ำหนักของคนเล่นนะครับ
ครับผมนอกจากบริการห้องพักแล้วยังมีบริการแบบอื่นอีกไหมครับ
มีบริการ ห้องพักกิจกรรมแล้วก็มีสระว่ายน้ำร้านอาหาร
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำบริการลูกค้าทั่วไปด้วยครับ
แล้วก็มีห้องสัมมนาด้วย
มีครับ
รองรับได้กี่ท่านครับห้องสัมมนา
ห้องสัมมนาเนี่ยเรามีทั้งหมด2ห้องนะครับห้องแรกเนี่ยชื่อชบารับได้ประมาณ 40-60 ท่านนะครับส่วนห้องที่2เป็นห้องทานตะวันรับได้150 ท่านครับ
โอ้โหแบบสบายสบายเลย
ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากเข้ามาชมอยากเข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศของที่นี่ครับเข้ามาได้ไหมครับพี่
เข้ามาได้ตลอดเลยครับคือร้านอาหารเราเนี่ยมีเปิดบริการอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่มฮะ 22 นาฬิกาเราเปิดบริการทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับ
ถึง 4 ทุ่มเลย คือพูดง่ายๆว่าเข้ามาแวะพักเหนื่อยคลายร้อน
ได้ครับผม
มารับประทานอาหาร
ได้ครับ
มาสอบถามข้อมูลได้
ได้ครับ
ไม่เสียกระตังไม่พักไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรฮะเรามี
ขอให้มาเยือนเราเถอะ
ครับเรามีทุกวันนี้เรามีกาแฟสดไว้บริการด้วยครับ
โอ้มีกาแฟสดด้วยนะครับ
ครับครับ
อย่างนี้รถเข้ามาขับรถผ่านตรงนี้ต้องแวะป่าสักฮิลไซด์รีสอร์ท
ครับผม
มีกาแฟรับประทานด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วมาถึงช็อตเด็ดเลยครับในช่วงนี้ ปกติแล้วรายการถนนคนบินเราไปที่ไหนนะครับคุณผู้ชมเราจะมีช็อตเด็ดเป็นโปรโมชั่นคอยฝากให้คุณผู้ชมกันตลอดนะครับแล้วมาป่าสักฮิลไซด์รีสอร์ทแห่งนี้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่อะไรครับพี่
เป็นที่พัก2 วัน 1 คืนนะครับ
ครับผม
สำหรับ2สายแรกที่โทรเข้ามานะครับหลังจากจบรายการใช่ไหมฮะ
โทรเข้ามาได้เลยตอนนี้
ผมไม่แน่ใจโทรเข้ามาได้เลยตอนนี้
ที่หมายเลขโทรศัพท์
036ครับ
ครับผม
462 428นะครับ
ครับผม
ส่วนอีกเบอร์หนึ่งนี่จะเป็นเบอร์มือถือนะครับ
ครับผม
084ครับ
ครับ
099 7448ครับ
ครับผมเน้นย้ำนะครับสองสายแรกเท่านั้นเองนะครับ
2 สายแรก
แค่พี่พูดจบเบอร์แรกผมว่าเต็มแล้วสายเนี่ย
<laughs>
เพราะหลายท่านก็อยากจะมาครับอยากเชิญเข้ามาเที่ยวได้เลย
ครับผม ครับ
ครับพี่พิเชษครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับชมรายการอยู่แล้วสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขไหนครับ
หมายเลขนี้เลยครับ 036462428 นะครับแล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งก็คือ 0840997448 นะครับ
ครับผมและ
สอบถามได้เลยฮะ
ชาวที่ชอบท่องเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เว็บไซต์ก็ www.passakhillside.com ครับ
โอ้โหง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยครับ
เข้าไปดูได้ครับ
เข้าไปดูได้ฮะ
แล้วก็ไปพูดไปคุยกันได้
ครับผม
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ
ได้ครับผม
แล้วก็มาที่นี่เจอพี่พิเชษสุดหล่อแน่นอนคอยต้อนรับ
ยินดีต้อนรับตลอดครับ
ผมเห็นทำทุกอย่างเลยครับผมคอยต้อนรับครับทั้งดูแลทั้ง
<laughs> ครับ
take care มีเก็บจานด้วยครับมีเช็ดโต๊ะแบกโต๊ะโอ้โหเยี่ยมจริงครับคนทำงานพี่พิเชษน่ารักมากครับครับทางรายการถนนคนบินครับขอมอบผลิตภัณฑ์ครับจากราเพเล่ครับเสน่ห์ของผิวคุณเครื่องสำอางครับให้พี่พิเชษไว้ครับหนึ่งชุด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็นี่เลยครับบินตามอุดมการณ์ท่านท้าวสุรนารีครั้งที่4นะครับไม่มีวางขายตามท้องตลาดนะครับเป็น DVD ชุดพิเศษนะครับบินล่องลำตะคองมองเมืองเสมามอบให้อีกหนึ่งชุดครับ
ขอบคุณครับผม
และขอบคุณพี่พิเชษมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะครับว่าครั้งต่อๆไปครับว่ารายการถนนคนบินของเราครับจะนำเสนอที่พักผ่อนนะครับหรือแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณเจ้าของพื้นที่ครับป่าสักฮิลไซด์รีสอร์ทนะครับผู้สนับสนุนรายการนะครับทุกๆท่านเลยครับเสื้อผ้าทีมงานจากแกรนด์สปอร์ตครับสมุนไพรนกเขาคู่นะครับโดยพี่แดงเดือนเพ็ญครับตลอดจนคลินิกพรหมทัศน์ครับสมุนไพรไทยแผนโบราณ ผลิตภัณฑ์ลาเพเล่เสน่ห์ของผิวคุณนะครับและขอบคุณครับอูหลงรีสอร์ทครับอยู่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับสำหรับวันนี้เราสองคนครับต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฟังเราก่อนสวัสดีครับ